Low ค่ะ High สวัสดีค่ะ วันนี้ Minky จะมารีวิวไฟฉาย Olight Javelot mini สีดำตัวนี้ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาคือน้องใหม่ล่าสุดของตระกูล Javelot ค่ะ เขาว่ามีรุ่นพี่อย่าง Javelot Turbo Javelot Pro Javelot Tag นะคะ ตัว Javelot mini เนี่ยจะเป็นไฟฉายกึ่ง EDC กับไฟฉายยุทธวิธีระยะไกลค่ะ สามารถใช้ได้ทั้ง 2 แบบเลย ก่อนจะไปดูรายละเอียดนะคะ เรามาดูกันที่ราคากันก่อนค่ะ Olight Javelot mini สีดำเนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่ 3,400 บาทค่ะ แต่ว่าช่วงโปรฮาโลวีนนี้นะคะ เขาจะลดราคา 33% ค่ะ เหลือแค่ 2,278 บาทเท่านั้นเอง และถ้าเกิดเราเพิ่มเงินอีก 39 บาทนะคะ เราจะได้ Ovistel สีน้ำเงินตัวนี้เพิ่มค่ะ คุ้มมากเลย ตัว Ovistel นะคะ body เนี่ยจะเป็นไทเทเนียมนะ ในกล่องเนี่ยก็จะมีสร้อยกับห่วงสำหรับแขวนกับกุญแจมาให้ด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ช่วงโปรเดือนฮาโลวีนเดือนนี้เนี่ย แค่สั่งซื้อสินค้าจาก Olight นะคะ ทาง Olight เนี่ยเขาก็จะแจกไฟฉายขนาดเล็ก i3E EOS สี Zombie Green มาให้ด้วยค่ะ สีเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมาก และเขาเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะคะ มีแค่ 500 ชิ้นเท่านั้นเอง ขอให้ได้กันทุกคนนะคะ โปรโมชั่นนะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคม 2565 ค่ะ เวลา 2 ทุ่ม สิ้นสุดโปรนะคะ วันที่ 28 ตุลาคม เวลา 10 โมงเช้าค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยไม่ทันช่วงโปรโมชั่นหรือว่าสนใจสินค้าตัวอื่นๆของ Olight ที่ไม่ได้จัดโปรโมชั่นนะ สามารถใส่รหัสส่วนลด Minky ค่ะ เพื่อรับส่วนลด 12% ในการซื้อสินค้าของ Olight ได้เลยค่ะ ส่วนลดนี้นะคะไม่สามารถใช้ได้กับสินค้าที่จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ รายละเอียดลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อแล้วก็โค้ดส่วนลดเนี่ย Minky จะลงไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย เรามาดูตัว Javelot mini กันต่อค่ะ กล่องที่ได้มานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวที่ Minky ได้มาเนี่ยจะเป็นสีดำด้านหน้ากล่องเนี่ยจะบอกไว้ตรงนี้เลยค่ะ ว่า Long Range EDC Flashlight นะคะ คือเป็นไฟฉายแบบ Everyday Carry ที่มีแสงส่องระยะไกล แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีบอกไว้ด้วยว่าส่องได้ไกลสูงสุดเนี่ยถึง 600 เมตร สว่างสูงสุดได้ถึง 1,000 Lumens ค่ะด้านหลังนะคะก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ซึ่งไฟฉายตัวนี้เนี่ยจะมี 2 แสงเท่านั้นนะคะ แสง low กับแสง high ค่ะ เปิดกล่องขึ้นมานะคะ ก็จะมีป้ายเนี่ยบอกให้เราเนี่ยเอาแผ่นแปะเลนส์ไฟฉาย แล้วก็แผ่นแปะขั้วแบตออกก่อนใช้งานนะคะ และก็อย่าลืมชาร์จแบตให้เต็มก่อนใช้ด้วยนะ ด้านในค่ะก็จะมีคู่มือ สายชาร์จ แล้วก็ไฟฉายค่ะ คู่มือเนี่ยจะมีเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ใช้ง่ายเลยค่ะตัวนี้ ส่วนสายชาร์จนะคะ จะเป็นสายชาร์จแบบหัวแม่เหล็ก MCC 1 แอมป์ค่ะ ตัวนี้เนี่ยสายชาร์จจะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยสายชาร์จของ Olight จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ตัวนี้ก็เลยดูพิเศษขึ้นมาดีค่ะมาดูกันที่ตัวไฟฉายกันค่ะ ตัว Javelot mini เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับเคสพลาสติกแบบนี้นะคะ เวลาจะใช้ไฟฉายเนี่ยก็ดึงไฟฉายออกมาค่ะ ซึ่งถือว่าสะดวกมากนะคะ เวลาที่เราเนี่ยจะหยิบไฟฉายใช้ค่ะ เวลาเก็บเนี่ยเราก็เสียบเข้าไปแบบนี้ค่ะ เขาจะล็อกพอดีเลย พอกดไฟฉายเข้าไปเนี่ยจะมีเสียงดังกึกนะคะ ได้ยินไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะหล่นนะคะ เดี๋ยวมิ้งก็จะลองเขย่าให้ดูด้วยนะคะ เขาออกแบบเคสมาดีมากเลยค่ะ ตรงด้านท้ายตรงนี้นะคะ เขาจะทำช่องเอาไว้ด้วย ซึ่งสามารถชาร์จแบตผ่านเคสได้เลยค่ะ และตรงหัวหนีบตรงนี้นะคะ เขาจะทำช่องตรงนี้เอาไว้ให้กว้างพอสมควรเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะใส่เข็มขัดที่หนาหรือว่าขอบกางเกง ขอบกระเป๋าที่มีความหนานะคะ ก็สามารถเสียบเคสไฟฉายได้ง่าย ๆ ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะมิ้งถือว่าเขามีความใส่ใจในการออกแบบมากนะคะและตรงนี้ค่ะคือตัวเลนส์นะคะ อย่าลืมเอาแผ่นแปะเลนส์ออกก่อนนะคะสำหรับตัวไฟฉายนะคะ มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากค่ะ ออกแบบมาให้จับถนัดมือเลย และเขาจะมีสวิตช์หางแค่สวิตช์เดียวเท่านั้นนะคะ ลักษณะการกดเนี่ยก็จะแบบนี้ค่ะ หรือว่าเราจะจับแบบนี้แล้วกดก็ได้นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยออกแบบบริเวณสวิตช์หางเนี่ยให้มีความกว้างเป็นขอบออกมาค่ะเวลาที่เรากดสวิตช์เนี่ยก็จะไม่ลื่นหลุดมือออกค่ะ เพราะว่ามีขอบกั้นอยู่ค่ะ สามารถตั้งได้ง่ายๆด้วย หรือว่าจะนำไปแปะกับโลหะก็ได้นะคะ ใช้งานได้แบบ hands-free ได้เลย มีเขียน Olight ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีชื่อรุ่นตรงนี้นะคะ และตรงนี้นะคะจะมีบอกว่าพื้นผิวบริเวณตรงนี้จะมีความร้อนค่ะ เวลาใช้งานเนี่ยก็ระวังด้วยนะคะ ตัว body เนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยค่ะ และมีการออกแบบพื้นผิวกันลื่นตรงนี้นะคะ จะมีเส้นโค้งๆซึ่งดูสวยงามดีนะคะ ลายกันลื่นเนี่ยเวลาจับเนี่ยจะรู้สึกว่ากันลื่นได้จริงๆนะ สังเกตดูที่มือมิงนะคะ พอจับไฟฉายเนี่ยลายกันลื่นเขาจะติดขึ้นมาบนมือมิงเลยค่ะ สำหรับตัวสีนะคะจะเป็นสีดำแบบด้านค่ะ เป็นการชุบแบบ anodize นะคะ ซึ่งสีดำแบบด้านสำหรับมิงนะ ส่วนตัวนะคะมิงจะชอบมากกว่าแบบเงาค่ะ ดูสวยกว่าแบบเงานิดนึงนะคะ ในความรู้สึกมิงอะออกตรงนี้นะคะจะมีร่องระบายความร้อนตรงนี้ด้วยค่ะส่วนตรง bezel นะคะ ขอบเนี่ยจะมีความหยักนิดๆค่ะ ให้ความรู้สึกถึงความเป็นไฟฉายยุทธวิธี เป็นวัสดุ stainless steel นะคะ สีน้ำเงินสไตล์ Olight เลยค่ะ สามารถใช้ทุบสิ่งของหรือว่าใช้ป้องกันตัวได้ เรามาดูตัวเลนส์กันต่อนะคะ ตัวเลนส์เนี่ยเป็นกระจกซึ่งใสมากค่ะ ตัว reflector ด้านในเนี่ยมีความเงามากนะคะ เขาออกแบบมาให้แสงเนี่ยสามารถพุ่งได้ไกลค่ะ และตัวนี้นะคะจะพิเศษที่ตัว LED เลนส์ค่ะ ที่มีรู output แบบกลมค่ะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้สีเหลืองๆเล็กๆ ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยจะให้ความสว่างของ hotspot ตรงกลางลำแสงนะคะ ชัดเจนเลยค่ะ และลำแสงเนี่ยจะสมดุลสบายตามากขึ้นด้วยค่ะ ตัวไฟฉายนะคะ มีขนาดความยาวอยู่ที่ 115 มิลลิเมตรค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางบริเวณหัวนะคะ 40 มิลลิเมตรค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางบริเวณลำตัวนะคะ จะอยู่ที่ 32 มิลลิเมตรค่ะ น้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้วนะคะ จะอยู่ที่ 154 กรัมค่ะ มาตรฐานกันน้ำเนี่ยอยู่ที่ IPX8 กันได้ทั้งน้ำฝนหรือว่าแช่ในน้ำเนี่ยได้สบายเลยนะคะ ส่วนมาตรฐานการกันกระแทกของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1.5 เมตรค่ะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ด้านในนะคะ ต้องหมุนเปิดตรงนี้ค่ะ จะมีแผ่นแปะขั้วแบตอยู่ด้วย อย่าลืมเอาออกนะคะ ตัวแบตเนี่ยเป็นของ Olight เองนะคะ เป็นชนิดลิเธียมไอออนค่ะ รหัสเนี่ยก็คือ 18500 ค่ะ ความจุ 2,040 มิลลิแอมป์ค่ะ 3.6 โวลต์ ก่อนใช้งานนะคะ มิ้งขอย้ำอีกทีนะคะ แนะนำให้ชาร์จแบตให้เต็มก่อนค่ะ ตรงฝาปิดนะคะ เขาจะมีO-ring กันน้ำมาให้ตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะสังเกตได้นะคะว่าเขาเนี่ยไม่มีไฟบอกสถานะที่ตัวไฟฉายนะคะ เวลาแบตหมดหรือว่าใกล้หมดเนี่ยเขาจะสั่นเตือนเราแทนค่ะ ถ้าเขาสั่นทุก 5 นาทีเนี่ยแสดงว่าแบตเหลือน้อยกว่า 30% แล้วนะคะ ถ้าสั่น 2 ครั้งต่อนาทีนะคะ แสดงว่าแบตเนี่ยเหลืออยู่ประมาณแค่ 10% เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาสั่น 3 ครั้งนะคะ ทุก 10 วินาทีแล้วเนี่ยแสดงว่าแบตเหลือน้อยกว่า 5% ค่ะควรรีบชาร์จแบตได้แล้วค่ะ เวลาชาร์จนะคะ เราก็แค่แปะหัวชาร์จแม่เหล็กค่ะ ลงไปที่ไฟฉายแบบนี้เลย ซึ่งสะดวกมากค่ะ ถ้าไฟตรงนี้นะคะ ขึ้นเป็นสีแดงเนี่ย ก็แสดงว่าแบตยังไม่เต็มนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไฟเป็นสีเขียวขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ก็แสดงว่าแบตชาร์จเต็มแล้วค่ะ วิธีการใช้นะคะ ก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ เพราะว่ามีแค่แสง low กับแสง high เท่านั้นเอง ถ้ากดสวิตช์นะคะ ลึกสุดเนี่ยจะเป็นแสง high ค่ะ แต่ถ้าเกิดเรากดสวิตช์เบาๆเนี่ย แค่ครึ่งนึงนะคะ ก็จะได้เป็นแสง low ถ้ากดแล้วปล่อยมือทันทีนะคะ ไฟก็จะติดแบบนี้ตลอดค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเรากดชั่วคราวนะคะ ก็ค้างนิ้วเอาไว้ค่ะ พอเราปล่อยนิ้วเนี่ย ไฟก็จะดับลง แสง high นะคะ จะให้ความสว่างอยู่ที่ 1,000 Lumens ค่ะ สว่างได้นานถึง 6 นาทีครึ่ง จากนั้นเนี่ยเขาก็จะ drop แสงลงมาที่ 500 Lumens นะคะ ได้อีก 78 นาทีค่ะ และก็จะ drop แสงลงมาอยู่ที่ 200 Lumens นะคะ ได้อีก 19 นาที ส่องได้ไกลสูงสุดนะคะ ในระดับแสง high อยู่ที่ 600 เมตรค่ะความเข้มแสงที่จุดศูนย์กลางของแสง high นะคะ สูงสุดอยู่ที่ 88,320 แคนเดลาค่ะ แสง low นะคะ จะสว่างอยู่ที่ 200 Lumens ค่ะ แต่ว่าสว่างได้นานถึง 4 ชั่วโมง 57 นาทีค่ะ ส่องได้ไกล 267 เมตร ความเข้มแสงที่จุดศูนย์กลางของแสง low นะคะ สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 17,780 แคนเดลาค่ะลักษณะของแสงนะคะ จะเป็นแสงแบบโฟกัสคล้ายสปอตไลท์ค่ะ ก็คือจะส่องตรงไปที่วัตถุด้านหน้านะคะ ที่อยู่ไกลได้สบายเลย เดี๋ยวไปทดสอบแสงไฟแล้วก็ทดสอบการกันน้ำกันที่ด้านนอกกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้มิ้นก็อยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแสงไฟฉายตัวนี้กันค่ะ แสงไฮค่ะ แสงลักษณะของแสงจะเป็นแสงพุ่งนะคะ แล้วก็ไปได้ไกลเลยค่ะ ลำแสงนะคะจะยิงตรงไปที่วัตถุด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวมิ้งจะลองส่องไปทางนี้ให้ดูนะคะ เพราะว่าลึกอยู่นะ นี่นะคะ เดี๋ยวมิ้งจะลองปิดไฟนะคะ แล้วมิ้งจะเปิดแสงไฮอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมิ้งจะส่องไปทางขวานะคะ ไปได้ลึกมากนะ และที่สำคัญนะคะ แสงจุดศูนย์กลางนะคะ เห็นวัตถุได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เดี๋ยวมิ้งจะลองใช้แสงไฮนะคะ ในพื้นที่ที่เป็นเส้นตรงนะคะ เป็นถนนที่ลึกไปด้วยนะคะ แสงไฮค่ะ โอ้ สุดทางเลยนะคะ แสงพุ่งไปได้ไกลมากนะ เห็นลำแสงตรงกลางนะคะ เป็นเส้นตรงไปเลยนะคะ แสงโลค่ะ นี่คือความสว่างของแสงโลนะคะ จะแตกต่างกับแสงไฮเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าส่องได้ไกลค่ะ เพียงแต่ว่าวัตถุที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย ถ้าเกิดไกลมากๆนะคะ จะไม่ค่อยเห็นรายละเอียดชัดเท่าไหร่นะคะ นี่นะ อันนี้คือแสงโลนะคะ แต่ทำได้ดีนะ ยังมองเห็นภาพโดยรวมของวัตถุที่อยู่ตรงกลางนะคะ ที่เรายิงแสงไปนะคะ โอเค เดี๋ยวมิ้นจะส่องขึ้นต้นไม้ให้ดูนะ ชัดเจนอยู่นะคะ ยังเห็นรายละเอียดอยู่นะ เพียงแต่แสงกว้างข้างนอกเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้สว่างมากนะคะ แต่ลำแสงตรงกลางอ่ะ ให้ความสว่างที่เห็นชัดเจนอยู่นะคะ โลค่ะ ไฮ โล ไฮ
มิ้งทดสอบการกันน้ำด้วยการจุ่มลงไปแบบนี้ด้วยนะคะ ไฟฉายเนี่ยก็ยังติดอยู่นะคะ ซึ่งถือว่าผ่านค่ะสำหรับการกันน้ำนะคะ แสงของตัว Javelot mini นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ